ยไปค่ะ หยดสองหยดแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์ เสียงพี่พาดังไปทั่วบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตกใจเสียงพี่พามา รวมถึงคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะคุณแม่เดินผ่านแบบตกใจมากเลยค่ะ Papapha เสียงเบาๆหน่อยได้ไหมคะแชร์สูตรสไลม์ โอเค น้องแซวว่าคลิปที่แล้วหน้าสดมากจริงๆสดทุกวันนะคะ ไม่เชื่อมาลองจับดูได้ค่ะ เจ็บ โอเคชุกี้โอเค วันนี้เป็นของน้องลายและสูตรลายนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อไอติมนะคะวันนี้หนูมาแชร์สูตรสไลม์ค่ะ ชื่อสูตรว่าไอศครีมสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ อายอ่ะ กลัวพี่พาไม่ชอบอย่างนี้เหรอ ไม่ชอบไม่ได้แล้ว ไม่ชอบก็ไม่เลือกนึกออก โอเค อุปกรณ์มีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะกาวน้ำใสค่ะบีไนท์ค่ะ กากเพชรสีฟ้าค่ะ เม็ดโฟมสีนะคะกลีเซอรีนบอแรกค่ะ สีฟ้าค่ะพี่พาจะเอากลิ่นอะไรก็ได้ป้าพาใช้บลูเบอร์รี่นะคะวันนี้ อุปกรณ์มีแค่นี้แค่ไงเราไปลงมาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องบอกว่าให้ Papapha ใส่กาวใสเท่าไหร่ก็ได้ Papapha ใส่ห้าช้อนก่อนเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ต่อจากนั้นน้องบอกว่าให้ใส่สีลงไปนะคะ โรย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 เฮ้ยสวยอะสวยไหมดูดิ สวยมาก สวย ต่อไปใส่โฟมลงไปเลย เจ๊อะว้าวแฟนตาซีสุดๆ ใส่โฟมไปแล้วอะใส่สักครึ่งถุง <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเยอะเกิน โอเค ดูซะก่อน ต่อไปใส่อะไรอีกคะ ใส่กลิ่นลงไปนะคะ ป้าพาเคี้ยวอะไรอยู่ <laughs> กินไอติมอยู่นี่ <laughs> ดู ไม่บอกหรอกว่าแอบกินไอติมอยู่ อือฮึแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกลีเซอรีนกันเลยถ้าใส่แค่ฝาเดียวนะ เพราะว่ากาวใสมันไม่ต้องใช้เยอะเนาะทุกคน ฝาเดียวก็น้ำสี่ฝาค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
คนน้ำกับกลีเซอรีนให้เข้ากัน แค่นี้เองนะ ก็เอาช้อนตักนิดหน่อย ค่อยๆโรยไปค่ะ หยดสองหยดแบบนี้นะ เอาแล้วบีไนท์อะฮะบีไนท์ใส่ตอนไหนเหรอ บีไนท์ไม่มีบีไนท์ทุกคน ผีบีไนท์หลอก คือถ้าใส่บีไนท์มันจะไม่ใสแล้ว มันจะไม่สวยด้วย เพราะฉะนั้นข้าม <laughs> ข้ามขั้นตอนนี้ไปจ้ะ ข้าม ทาดาเราได้ไอติมมาแล้วไอติมทะเลทะเลป่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะปาภาคิดว่าสีพวกนี้มันละลายมันเลยทำให้หม่นนิดนึงโรยกากเพชรนิดนึงแล้วกันนะคะจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่าพี่พาดูซะก่อนนะนี่เป็นไอติมแอปเปิลเลยนี่ ไอติมไอศครีมสีฟ้ามาเล่นกันเลยนะคะโอ้ เฮ้ยน่าเล่นอยู่นะแต่ว่ามือข้างนู้นเจ็บ แปะพลาสเตอร์ได้ปะแล้วก็เล่น <laughs> นะนี่ไม่ยอมแปะพลาสเตอร์เลยกลัวติดไง <laughs> ก็เลยไม่แปะอุ้ยยืดดีนะ เฮ้ยเนื้อดีอะฟินอะ ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าปอพาไม่ทำแข็งมากทำให้แบบพอเขาแบบติดกันนะนะเฮ้ยฟินดีอุ้ยเลิศค่ะแม่ อุ้ยเจ๊ชอบอ่ะพอจับแล้วมันมีเสียงเนี่ยมันมีเสียงที่เราอยากได้อยากได้ปะอย่างเงี้ยอืมเสียงเงี้ยเสียงเงี้ยอ้าวเยี่ยมโอเคค่ะป้าพาให้คะแนนน้องไอติมนะคะสิบคะแนนเต็มค่ะไอติมเลิศอ่ะเจ๊ชอบโอเค มันก็จะเป็นอะไรใหม่ๆเนาะจริงๆน้องต้องเขียนว่าพี่พาพอเสร็จแล้วอ่ะพี่พาก็ น้องบอกแบบ พอเสร็จแล้วให้พี่พาเอาไม้ติมมาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลิศเลยเห็นปะเนี่ยหักสักครึ่งคะแนนดีไหมเก้าครึ่งดีไหมไอติมเอาไหมเก้าครึ่งดีกว่ามั้งเนาะเก้าครึ่งไหม <laughs> นะเนี่ยเห็นว่ามันก็จะมีแบบขาดหายนิดนึงแต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเคเพราะว่าเนื้อเขาดีค่ะเนี่ยเนื้อฟินเลือกที่จะใช้กลีเซอรีนบอแลกป้าพาก็แนะนำเนาะทุกๆคลิปเลยเพราะว่าน้ำยาป้าพาเนี่ยทุกคนก็จะไม่มีตามทั่วไปค่ะเพราะว่ากลีเซอรีนบอแลกอ่ะจะมีร้านขายยาทั่วๆไปเนาะแต่น้ำยาป้าพาต้องสั่งนะต้องสั่งกับแฟนเพจ Facebook ป้าพาไทยแลนด์หรือว่าจะเป็นไลน์ก็ได้นะแต่ว่าใส่กับกาวน้ำใสดีที่สุดกาวน้ำขุ่นต้องใส่น้ำยาเยอะค่ะถ้าจะใช้กาวน้ำขุ่นแนะนำใช้บอแลกดีกว่าเนาะนี่บอกเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ป้าพาไม่ได้ทำเหมือนแบบ เขาเรียกไงให้มันเข้มข้นมากเกินไปอะเด็กเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เห็นใจนะคะแล้วก็พยายามอยากให้ทุกคนประหยัดในการเล่นสลามนะคะยืดทุกคน ยืดแต่ว่าสีอะสีโฟมอะมันละลายใส่เห็นปะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยสวยอะจากสีฟ้ากลายเป็นสีดำ รอดอ่ะดูดิดูดิมันเยอะมันเยอะ โอ้บีบบีบบีบนี่บีบฟินค่ะบีบฟินจิ้มฟินเนาะโอเค เรามาถึงคำถามแรกกันค่ะวันนี้ คิว แอนด์ เอ น้องถามอะไรกันบ้างพี่พาชอบสูตรนี้ไหมคะจริงๆก็ชอบนะทำง่ายดีค่ะแล้วก็ฟินด้วยขอให้คนดูคลิปนี้เยอะๆจะได้สลามชุดใหญ่ไปเนาะคำถามที่สองพี่พาเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรคะพี่พาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาสอง ห้าสองแปด ค่ะ ปีนี้ถ้าครบวันที่หนึ่งพฤษภานี้ก็จะอายุสามสิบเจ็ดเต็มแล้วค่ะ ยังสวยเลยพี่พายังสวยอยู่เลย ถามสุดท้ายนะคะ พี่พาให้สูตรนี้เท่าไหร่คะ เก้าจุดห้า นะคะ เอาไปค่ะไอติมได้แค่นี้นะคะเท่าฐานลืมค่ะบาย ช่วยดันกันหน่อยนะ หนูจะแชร์เรื่อยๆค่ะ จนกว่าพี่พาจะเลือกหนู น่ารักที่สุด โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะ ถ้าอย่างไรคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ